รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ช่วง สถานีทุ่งกวางนะครับ ปรับแบบนะปรับแบบ ช่วงนี้ใกล้สถานีแล้วนะครับ สถานีอยู่ด้านหลังนะครับ มาเช็คกันปกตินะครับ บรรยากาศ ไปก่อนครับสวัสดีครับ